พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือ1และ2โครนิกา เอสรา นะเฮมยา และเอสเทระ สัปดาห์ที่ 6 ความหมายสำคัญทางภายในของการชำระเชลยที่กลับมาให้บริสุทธิ์
วันอังคาร เลขโรมัน 3 ในกิจการบทที่ 21 และในหนังสือยาโกโบมีการปะปนอยู่ ยาโกโบนำพันธสัญญาเดิมมาปะปนกับพันธสัญญาใหม่ กาลสมัยเดิมมาปะปนกับกาลสมัยใหม่ พลพ่ายเดิมของพระเจ้ามาปะปนกับพลพ่ายใหม่ของพระเจ้า และคนเก่ามาปะปนกับคนใหม่ อาราบิก 1 กิจการบทที่ 21 เปิดโปงถึงการปะปนที่ร้ายแรงที่อยู่ในคริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็ม ผู้เชื่อชาวยูดาห์ยังคงถือรักษากฎบัญญัติของโมเส ยังคงหยุดยั้งอยู่ในพันธสัญญาเดิม และอยู่ภายใต้อิทธิพลของศาสนายูดาห์อย่างรุนแรง โดยได้นำแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้า ไปผสมปนเปกับแผนการบริหารแห่งพันธสัญญาเดิมที่หมดยุคไปแล้ว อาราบิก 2 พวกเขาไม่ตระหนักว่าการสมัยแห่งกฎบัญญัติได้ผ่านพ้นไปแล้วโดยสิ้นเชิง การสมัยแห่งพระคุณควรจะได้รับการนับถืออย่างเต็มที่ และการไม่แยกแยะความแตกต่างระหว่างสองการสมัยนี้ จะต่อต้านการบริหารปกครองแห่งกาลสมัยของพระเจ้า และสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับโครงการแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า ซึ่งมีเพื่อการก่อสร้างคริสตจักร อันเป็นการสำแดงของพระคริสต์ อาราบิก 3 กฎบัญญัติเรียกร้องมนุษย์ตามสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็น พระคุณหล่อเลี้ยงมนุษย์ด้วยสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็น เพื่อตอบสนองข้อเรียกร้องของพระเจ้า พระคุณก็คือพระเจ้าที่มาเป็นการรับสุขของมนุษย์ เลขโรมัน 4 ปัญหาใหญ่ในท่ามกลางบุตรของพระเจ้าคือการปะปนระหว่างตัวเองกับวิญญาณ อาราบิก 1 การปะปนนี้ทำให้หลายคนไม่มีคุณสมบัติที่จะมาปรนนิบัติพระเจ้า เพราะในวิญญาณของเขามีการปะปนมากมาย ซึ่งไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า อาราบิก 2 วิญญาณในส่วนลึกที่สุดของเรานั้นบริสุทธิ์หมดจดและไร้มลทิน แต่เมื่อวิญญาณออกมาผ่านจิตและร่างกาย วิญญาณก็อาจจะถูกเจือปนด้วยความมลทินและความเสื่อมเสีย อาราบิก 3 การจัดการกับวิญญาณเน้นที่การจัดการกับแรงจูงใจ และจุดมุ่งหมายที่ไม่บริสุทธิ์หมดจด และการปะปนอื่นๆที่อยู่ภายในเรา สัปดาห์ที่ 6 วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 2 โครินธ์บทที่ 7 ข้อ 1 ก็ให้เราชำระตัวของเราให้ปราศจากมลทินทุกอย่างแห่งเนื้อหนังและวิญญาณ และให้เรากระทำความบริสุทธิ์ให้สำเร็จในความยำเกรงพระเจ้า เฮบรายบทที่ 4 ข้อ 12 เพราะว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตและมีประสิทธิภาพ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ และสามารถแทงทะลุกระทั่งแยกได้ทั้งจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูก อีกทั้งสามารถวินิจฉัยความนึกคิดและความมุ่งหมายในใจ ถึงแม้เราได้พูดไปแล้วข้างต้นว่าเราต้องกระทำให้วิญญาณนั้นบริสุทธิ์ แต่จริงๆแล้วตัวของวิญญาณนั้นไม่ได้เป็นมลทินเลย จริงอยู่ที่2โครินธ์บทที่7ข้อ1กล่าวว่าก็ให้เราชำระตัวของเราให้ปราศจากมลทินทุกอย่างแห่งวิญญาณ แต่ความมลทินในที่นี้ไม่ได้เล็งถึงความมลทินของวิญญาณเอง แต่หมายถึงวิญญาณที่ได้รับผลกระทบจากจิตและกายของเรา วิญญาณที่อยู่ภายในส่วนลึกของเราเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์หมดจด ไม่มีมลทินใดๆ แต่สิ่งที่ห่อหุ้มวิญญาณทางภายนอกคือจิตและกาย ซึ่งล้วนแต่ปะปนไปด้วยองค์ประกอบที่ชั่วร้ายของซาตาน จึงกลายเป็นสิ่งที่มลทินและเสื่อมเสีย ดังนั้นขณะที่วิญญาณได้ออกมาผ่านจิตและกาย จึงได้แปดเปื้อนด้วยความมลทินและความเสื่อมเสียนี้ ในขณะที่วิญญาณปรากฏเป็นที่ประจักษ์ออกมา ก็ได้นำเอาความมลทิน ความเสื่อมเสีย ความไม่บริสุทธิ์ ความไม่ถูกต้องเที่ยงตรง และสภาพการต่างๆที่ไม่ควรมีเหล่านี้ออกมาด้วย การจัดการวิญญาณไม่ใช่เป็นการจัดการตัวของวิญญาณเอง แต่เป็นการจัดการสิ่งที่วิญญาณได้ผ่าน นั่นก็คือจัดการจุดประสงค์ แรงจูงใจ เป้าหมาย และจุดมุ่งหมายต่างๆ ทุกครั้งที่เราจะเคลื่อนไหวหรือพูด เราไม่เพียงแต่ต้องถามว่าสิ่งนั้นถูกต้องหรือไม่ ดีหรือไม่ดี แต่ยังต้องแยกแยะด้วยว่าจุดมุ่งหมายทางภายในของเราบริสุทธิ์หรือไม่ แรงจูงใจของเราบริสุทธิ์หมดจดหรือไม่ และเป้าหมายของเรามีเพื่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงหรือไม่ มีความเห็นแก่ตัวอยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นหรือไม่ มีความโน้มเอียงเพื่อตัวเองบ้างหรือเปล่า เลือกอ่านข่าวสาร เรายังต้องก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง ต้องจัดการกับจุดประสงค์ด้านลบ จุดมุ่งหมายที่ไม่ควรจะมี ความโน้มเอียงที่ไม่บริสุทธิ์ ความตั้งใจที่ไม่ถูกต้อง แม้กระทั่งอารมณ์ที่ปะปนอย่างสิ้นเชิง เช่นนี้วิญญาณจึงไม่เพียงสามารถออกมา แต่ขณะที่ออกมานั้นยังมีความบริสุทธิ์และเที่ยงตรงด้วย การจัดการวิญญาณเน้นการจัดการจุดมุ่งหมายและแรงจูงใจ รวมทั้งสิ่งปะปนที่ไม่บริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเรา ส่วนการจัดการมโนธรรมเน้นที่การจัดการความรู้สึกของมโนธรรมที่มีต่อสิ่งปะปนต่างๆ มีพี่น้องคนหนึ่งไม่พอใจพี่น้องอีกคนหนึ่ง และมีความรู้สึกอยากวิพากษ์วิจารณ์และกล่าวโทษ ถึงแม้ว่าความรู้สึกเหล่านี้ยังไม่ได้ปรากฏออกมาทางภายนอก แต่ในมโนธรรมของเขานั้นก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่สมควร เราจึงได้สารภาพความบาปนี้ต่อพระเจ้า นี่คือการจัดการกับมโนธรรมของเขาเอง แต่ในด้านหนึ่งเขากลับไม่ยอมปล่อยวางความรู้สึกที่ไม่พอใจนี้ลง และจัดการกับสิ่งปะปนเหล่านี้เสีย ดังนั้นเมื่อเขานึกถึงหรือพูดถึงพี่น้องคนนี้ วิญญาณของเขาก็ยังคงปะปนด้วยสิ่งเหล่านี้ ยังคงเป็นวิญญาณที่ไม่พอใจ เต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ จนกระทั่งเขาได้รับพระเมตตาอีกครั้งหนึ่งและได้ละทิ้งไปซึ่งความไม่พอใจที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกนั้นเสีย จากนั้นวิญญาณของเขาก็จะไม่มีสิ่งปะปนเหล่านี้ เช่นนี้จึงถือได้ว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนแห่งการจัดการวิญญาณแล้ว เราจำต้องมีการจัดการวิญญาณ เราจึงจะมีการจัดการกับเนื้อแท้ที่อยู่ภายใน มีเพียงเมื่อเราได้จัดการกับเนื้อแท้ ต้นตอของเรื่องนั้นจึงจะได้รับการแก้ไข หนทางในภาคปฏิบัติที่เป็นจริงในการจัดการวิญญาณนั้น คล้ายคลึงกับการจัดการชนิดต่างๆที่กล่าวมาแล้วในข้างต้น ประการแรกเราต้องปรับโทษการปะปน ประการที่สองเราต้องพึ่งฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาขจัดการปะปนออกเสีย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีวิญญาณที่คดโกง ก่อนอื่นเราต้องปรับโทษความคดโกงนี้ว่าเป็นความบาป ประการที่สองเราต้องพึ่งฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาขจัดสิ่งคดโกงที่อยู่ภายในเราออกเสีย แม้การปรับโทษและการขจัดสิ่งเหล่านี้ต้องพึ่งฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ก็ต้องมีเราเป็นผู้ริเริ่ม เราต้องยอมและมีความปรารถนาที่จะจัดการสิ่งเหล่านี้ เราจึงจะสามารถปรับใช้ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์จำต้องให้ความตั้งใจของเราร่วมมือกับพระองค์ พระองค์จึงสามารถกระทำให้เรามีฤทธิเดชมาจัดการ เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนแห่งชีวิตบทที่ 13 คริสตจักรที่มีสง่าราศีบทที่ 5